สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาพบกับไพ่ยิปซีพยากรณ์คำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพกันนะครับ สำหรับหน้าที่การงานท่านที่เกิดในวันอังคารได้ไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏขึ้นมาก็บ่งบอกไว้ว่าความโชคดีกำลังจะมาเยือน ไม่ว่าทำอะไร ท่านที่เกิดวันอังคารคิดหวังสิ่งใดในเกี่ยวกับหน้าที่การงานนั้น มีโอกาสประสบผลสำเร็จได้อย่างง่ายดาย เช่นจะได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่น หรือบางท่านก็มีโอกาสดีๆเข้ามาจากคนรอบข้าง เรียกได้ว่าการงานมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน การเงินได้ไพ่ The Magician ในช่วงของต้นเดือนถึงกลางเดือนนี้ท่านที่เกิดวันอังคารจะมีสภาพเงินที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน หรือหากใครการเงินยังไม่ดีขึ้นมากนัก แต่การเงินยังประคองอยู่ได้ ไม่ถึงขั้นแย่ หากเงินหมดก็สามารถหาเงินมาได้ทัน เรียกได้ว่าหมุนเงินมาใช้อย่างทันท่วงทีนะครับ ด้านความรักได้ไพ่ Temperance หากช่วงนี้ท่านที่เกิดวันอังคารกำลังมีปัญหากับคนรักอยู่ ก็ให้ระมัดระวังให้มาก มีโอกาสที่จะเลิกลากันได้ ส่วนคนที่เคยเลิกลากันไปก็มีโอกาสกลับหวนคืนมารักกันใหม่ คนโสดจะมีคนแนะนำใครบางคนให้ นอกจากนั้นยังบ่งบอกไว้ว่าจะได้พบคู่รักที่มาจากต่างถิ่นแดนไกล หรือได้ย้ายไปอยู่ต่างประเทศเพราะคนรัก ด้านสุขภาพนั้นได้ไพ่เดทสื่อถึงว่าจะมีการเจ็บป่วยกระทันหัน ป่วยหนักจนต้องเข้าโรงพยาบาล จะต้องหมั่นดูแลรักษาสุขภาพตรวจเช็คร่างกายอยู่สม่ำเสมอนะครับ และนี่ก็คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอังคารด้วยไพ่ยิปซีนะครับ มีผลครอบคลุมตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ